안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเม้าท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ BABYMONSTER แล้วก็ AHYEON นั่นเองนะครับ ในตอนนี้เนี่ย BABYMONSTER ก็เดบิวต์อย่างเป็นทางการแล้ว แต่ว่าเป็นการเดบิวต์ด้วย member 6 คนนะครับ จากที่มีทั้งหมด 7 คน ซึ่งอาฮยอนนั้นติดปัญหาในเรื่องของสุขภาพนั่นเองนะครับทำให้ไม่สามารถเข้าร่วมการเดบิวต์ในครั้งนี้ได้ ทาง YG ก็ได้ออกมาแจ้งแล้วว่าปัญหาเรื่องสุขภาพของอาฮยอนนั้นต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง ดังนั้นก็เลยจะต้องพักรักษาตัวให้หายดีก่อนสำหรับการเดบิวต์ในครั้งนี้จึงไม่สามารถที่จะเข้าร่วมได้ ทั้งๆที่ก็อยากให้อาฮยอนเนี่ยเข้าร่วมจริงๆ แต่ทางค่ายก็ยังไม่ได้ตอบกลับมาด้วยเหมือนกันนะครับว่า comeback ครั้งหน้าอาฮยอนนั้นจะกลับร่วมมากับ BABYMONSTER หรือเปล่า หรือว่าจะต้องรออีกกี่ comeback กัน อันนี้เนี่ยพอเข้าใจได้นะครับเพราะเรื่องของปัญหาสุขภาพเนี่ยมันต้องดูกันจริงๆก่อน ยังไม่สามารถ confirm ได้เพราะว่าถ้าหาก YG นั้น confirm ว่า comeback หน้าอาฮยอนมาแน่ และถ้าหากน้องเนี่ยอาการยังไม่ดีขึ้นหรือว่าไม่หาย 100%และไม่ได้กลับมาอีกเอาก็จะเป็นดราม่าโดนด่าอีกแล้ว ถ้าหากว่าไม่มีการยืนยันในตอนนี้ก็ยังมีแฟนคลับเนี่ยโจมตีทางค่ายอยู่อันนี้ก็น่าเห็นใจ แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยค่ายก็แบบทำให้แฟนคลับนั้นขอสักครั้งหนึ่งเธอขอสักรอบอะไรประมาณนี้นะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็มีข่าวลือออกมาเหมือนกันว่าอาฮยอนเนี่ยจะไม่ได้อยู่กับ YG แล้ว จะย้ายไปอยู่ค่ายอื่นๆนะครับ มีข่าวลือนี้ออกมาก็ทำเอาแฟนๆ บางส่วนนั้นรู้สึกแบบ เฮ้ย จริงหรือเปล่า เป็นยังไงกันแน่ สรุปอาฮยอนนั้นไม่ได้กับ BABYMONSTER ไม่ได้อยู่ YG แล้ว ไปเซ็นสัญญากับค่ายอื่น จะเดบิวต์ศิลปินเดี่ยวหรอหรือยังไง ก็ยังคงเป็นคำถามคาใจนะครับ แต่หลายๆ คนกลับเชื่อว่าไม่มีทางเป็นแบบนั้นแน่นอน เพราะ YG ยังไม่ได้ประกาศว่าอาฮยอนเนี่ยออกจากค่าย เพียงแค่บอกว่าไม่เข้าร่วมการเดบิวต์ในครั้งนี้เท่านั้น และก็ยังไม่ได้ออกจาก BABYMONSTER ด้วย ล่าสุดนะครับมีการออกมาพูดถึงการผ่านทาง Facebook โดยมีการอัพรูปลงไปนะครับเป็นรูปของ BABYMONSTER ที่ถ่ายกับ Food Support เองในวันที่ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอนะครับซึ่งมีคลิปเบื้องหลังเนี่ยถูกปล่อยมาแล้วถึง 2 EP ฉากนี้เนี่ยก็จะอยู่ใน EP แรกนั่นเองนะครับที่เด็กๆนั้นเนี่ยออกมาดีใจที่ได้เห็น Food Truck หรือว่าได้เห็น Food Support ของเด็กๆเบมอน และก็ถ่ายรูปคู่กับรถนะครับที่นำอาหารขนมเนี่ยมาเสิร์ฟถึงที่กองถ่ายเลย ในเพจเนี่ยจะเป็นเพจของพาริตานะครับได้มีการนำรูปเนี่ยลงไว้แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่า AHYEON is taking a pic of the girls is so cute อายอนเป็นคนถ่ายรูปนี้ให้นะครับแล้วก็บอกว่าเด็กๆเบมอนเนี่ยน่ารักมากๆ บางส่วนเนี่ยก็บอกว่าอ้าวอายอนกลับมาแล้วหรอทำไมถึงมาถ่ายรูปให้เด็กๆได้ และทำไมอายอนถึงไม่เข้าไปอยู่ร่วมกันกับเพื่อนๆ แต่ว่าในคอมเมนต์เนี่ยต่างบอกเป็นเสียงแบบแทบจะเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับบอกว่านี่คือรูปที่ทางทีมงาน YG เนี่ยเป็นคนถ่ายไม่ใช่อายอนถ่ายทำไมจะต้องทำข่าวแบบนี้ขึ้นมานะครับทำไมถึงจะต้องสร้างเรื่องอะไรประมาณนี้ จากในตอนแรกแฟนๆบางส่วนดีใจว่าอ้าวนี่ไงอายอนไม่ได้มา เดบิวต์ด้วยแต่ว่าAHYEON เนี่ยอยู่ในกองด้วยก็มาให้กำลังใจเพื่อนถ่ายรูปให้กับเพื่อนๆในกลุ่มนะครับแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยรูปนี้สั้นๆบอกว่าเป็นทีมงานของทาง YG ที่เดินมาด้วยกันนั่นแหละจากคลิปเบื้องหลังนะครับก็เป็นคนถ่ายรูปให้เด็กๆเบมอนกับ Food Support นั่นเองกลายเป็นเรื่องที่แบบทำเอาแฟนคลับงงกันไปเลยนะครับข่าวลือหนาหูทั้งAHYEONกลับมาแล้วทั้งAHYEONจะย้ายค่ายนะครับก็หลายเรื่องมากๆเลยยังไงก็รอการอัปเดตจากทางต้นสังกัดจริงๆจังๆอย่าง YG Entertainment จะดีกว่าเราเชื่อว่ายังไงAHYEONเนี่ยก็กลับมาใน comeback ครั้งต่อไปแน่นอนทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง